นี่อะไรอะ น้ำหวานๆเย็นๆ เดี๋ยวก็น้ำตาลพุ่งกันหมดละระวังนะเบาหวานจะถามหา
ของตองตองซื้อมาแค่แก้วเดียวเองค่ะที่เหลือเนี่ยของโปรดทีมเขาทั้งนั้นเลย ตองก็แค่เห็นว่าช่วงนี้เขาเหนื่อยแล้วเขาก็เครียดมากเลยค่ะแม่ ตองเลยอยากให้เขาได้อะไรที่มันสดชื่นบ้าง
สดชื่นสมัยเนี้ยนะ มันต้องแพงอย่างเงี้ยเลยเหรอ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะ สมัยฉันนะสดชื่นก็คือว่าข้าวต้มร้อนๆแล้วก็นวดเท้าให้สามีตอนกลางคืนจ้ะ
สมัยนี้กับสมัยแม่เหมือนกันที่ไหนล่ะคะ สมัยเนี้ยคนเขาเลิกงานทำงานกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยเขาก็อยากได้อะไรที่มันพิเศษพิเศษค่ะแม่
พิเศษพิเศษอะมันก็ได้หรอกนะแต่มันก็ไม่ควรแพง ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัด เก็บเงินไว้บ้างเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
แต่ ตองก็ใช้เงินตัวเองซื้อหมดเลยนะคะตองไม่ได้ไปยุ่งกับเงินเก็บครอบครัวเลยนะคะ
เงินของเธอก็จริงแต่เธอแต่งงานมาแล้วมันก็เหมือนน้ำไหลลงโอ่งเดียวกัน เงินน่ะไว้ใช้ยามจำเป็นเพราะว่าต่อไปอ่ะ เราต้องใช้อะไรอีกเยอะ
แต่ตองก็แค่อยากจะให้เขาได้กินของที่เขาชอบบ้างนี่คะแม่
ของที่ชอบอ่ะ มันก็ไม่ใช่จำเป็นทุกครั้งนะ ตามใจกันแบบเนี้ย เดี๋ยวก็เสียคนกันหมดอ่ะ
แม่พูดอย่างกับลูกชายแม่เป็นเด็กเล็กๆเลยนะคะ
ก็ใช่นะสิถ้ามีเมียตามใจอยู่อย่างนี้นะ ก็ไม่โตหรอกก็เหมือนเด็กเล็กๆนั่นแหละ
แต่ตองก็ไม่ได้ตามใจเขาทุกเรื่องเนี่ยค่ะแม่ตองก็ตามใจเขาแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เอง
เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันก็จะสะสมเป็นเรื่องใหญ่ๆไง แล้วต่อไปนะมันก็จะมีปัญหา แล้วเนี่ยเธอตากผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานเก็บมาพับหรือยัง
ตองกะว่าตอนบ่ายจะไปเก็บมาพับค่ะตอนเช้าจะขอทำของกินก่อน
คนสมัยนี้เนาะ ทำงานบ้านทีนิดๆหน่อยๆไม่เสร็จสักทีสาระไม่ได้เลยเนี่ยทำเป็นเดือนก็ไม่เสร็จอะ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ
สวัสดี ฉันอยากทำแกงจืดกะหล่ำปีหมูสับ
ใช่เลยแกงจืดกะหล่ำปลีหมูสับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะแล้วก็ได้รสชาติที่อร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยถ้าลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาบอกกันได้นะยินดีช่วยเสมอเลย
อ้าว แม่
นี่ทำอะไรอยู่เนี่ยกลิ่นตลบอบอวนไปทั้งบ้านเหม็นไปหมดเลยใส่น้ำปลาไปเท่าไหร่
แม่คะก็ ตองดูจากสูตร AI อะค่ะเขาบอกว่าให้ใส่แบบเนี้ยรสชาติจะกลมกล่อมมาก
AI สมัยฉันนะเรียนจากแม่ครัวตัวจริงจ้ะไม่ต้องมาจ้องมือถือทำตามกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
แม่คะก็ตองแค่อยากจะทำตามรสชาติที่ทีมเขาอยากกินบ้างค่ะเขาบอกว่าเขาชอบกินอาหารที่มันรสจัด
แล้วฉันน่ะฉันไม่ต้องกินเลยไง
ก็ แม่ก็ลองชิมดูก่อนก็ได้นี่คะเผื่อแม่อาจจะชอบก็ได้
ฉันน่ะกินมาทั้งชีวิตแล้วนะ50 กว่าปีแล้วนะจ๊ะฉันรู้ว่าอันไหนอะรสดีรสไม่ดี
ก็ แม่ก็ลองเปิดใจดูบ้างสิคะเปิดใจลองชิมรสชาติอื่นๆดูบ้าง
เปิดแล้วถ้ากินไม่ลงอะใครจะรับผิดชอบ
มันก็ปรับกันคนละครึ่งทางก็ได้นี่คะรสชาติของตองครึ่งหนึ่งรสชาติของแม่อีกครึ่งหนึ่งก็ได้
ครึ่งทาง มันไม่ใช่ชีวิตคู่นะยะที่จะได้เอามาผสมกันง่ายๆ
ที่ชีวิตคู่ยังผสมกันได้เลยเนี่ยคะแม่ทำไมอาหารจะผสมไม่ได้ล่ะคะ
เราอะนะปากเก่งขึ้นทุกวัน แล้วเนี่ยผักฉันในตู้เย็นเนี่ยอยู่ไหนหาไม่เจอ
คือตองเอาไปทำสลัดหมดแล้วอะค่ะตองเห็นว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้วตองก็เลยรีบเอาไปทำอะ
อุ้ยเหี่ยวอะมันก็ยังทำได้นะ ไม่ใช่ว่าเอาไปทำผักสลัดกินอยู่จานเดียวคนเดียวหมด
แต่มันก็ดีกับสุขภาพไม่ใช่เหรอคะ
สุขภาพเธอหรือว่าดีต่อรูปในโซเชียลจ๊ะเห็นจะกินอะไรที่ไรต้องถ่ายก่อนกินทุกที
แม่นี่ก็จับผิดตองทุกเรื่องเลยนะคะ
ก็งั้นแหละ
โอ้โห บรรยากาศน่าอึดอัดยิ่งกว่าตอนประชุมที่ออฟฟิศอีกนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันครับ
ก็เมียแกสิ ทำกับข้าวอะไรก็ไม่รู้ เหม็นตลบอบอวนไปทางบ้าน
ก็ตองทำตามสูตรนี่คะ ไม่ได้ขนาดนั้นซะหน่อยแม่ก็พูดเกินไปค่ะคุณลองชิมสิ
ได้ครับ อืม รสจัดมากเลยนะครับแต่ก็อร่อยมากเลยอะ
เห็นไหมล่ะ รสชาติแบบเนี้ยกินเข้าไปสิเนี่ยโรคไตก็ได้ถามหา
ตองทำให้ทีมเขากินค่ะเขาชอบถ้าแม่ไม่ชอบแม่ชอบรสชาติอ่อนๆเนี่ยแม่จะมาว่าว่าตองทำผิดไม่ได้นะคะ
ฉันน่ะผ่านชีวิตมามากกว่านะฉันรู้ว่าหนทางไหนอ่ะมันดีกับครอบครัว
แล้วความชอบของทีมเขาล่ะคะไม่สำคัญหรอ
สำคัญแต่มันก็ต้องอยู่ในกรอบไหม
อ๋อ กรอบที่แม่เป็นคนตั้งเอาไว้ใช่ไหมคะ
เออ พอก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยครับผมก็กินได้ทั้งสองแบบแหละกินอะไรก็ได้
แกเป็นอย่างเงี้ยทีม แกตัดสินใจอะไรไม่ได้สักทีหนึ่ง
ใช่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจสักทีว่าชอบแบบไหนเนี่ยก็มานั่งเถียงกันทุกมื้อแบบนี้แหละ
เนี่ยเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าสมัยก่อนนะผู้หญิงอะนะเขาก็ ดูแลบ้านดูแลสามีเป็นหลักไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านให้เหนื่อย
ตองชอบทำงานนะคะ ตองว่ามันก็เป็นอิสระดีไม่ต้องคอยไปนั่งขอเงินสามีตลอด
แต่เธอแต่งเข้ามาแล้วนะเธอก็ต้องให้เวลากับในบ้านมากกว่านอกบ้านสิ
ตองก็ทำค่ะแม่ แต่แม่แค่มักจะไม่ค่อยเห็นว่าตองยังทำดีไม่พอ
ก็เธอทำแบบคนสมัยนี้ไงทำอะไรก็ครึ่งครึ่งกลางๆ
แม่คะ สมัยนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่ปล่อยให้ผู้หญิงทำอยู่ฝ่ายเดียว
สมัยฉันนะ ฉันดูแลลูกมาด้วยสองมือของฉันเองนี่เลยสามีไม่ต้องยุ่งอะไรเลยสามีฉันนะไม่เคยต้องล้างจานแม้แต่สักครั้งเดียว
แล้วทำไมเราสองคนเนี่ยถึงต้องมานั่งทำตามวิธีที่แม่เคยทำมาทุกอย่างด้วยล่ะคะ
ฉันพิสูจน์แล้วว่าวิธีของฉันเนี่ยมันอยู่ได้ยาว
แม่คะแต่ว่าความสูงคนสมัยนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นี่คะ
นี่เอากันอีกแล้วเหรอครับ นี่ ทั้งสองคนน่ะไม่มีใครผิดนะครับ แค่คิดกันคนละยุคอ่ะ แม่ก็อยากให้เป็นเหมือนเมื่อก่อนส่วนตองเนี่ยก็อยากให้ทันสมัยขึ้นแค่นั้นเองอ่ะ
แล้วมันจะทำยังไงอะถึงมันจะลงตัว
มันก็ต้องฟังกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่ใช่ตัดสินใจกันอยู่ฝ่ายเดียว
แม่ครับ แม่รู้ไหม ที่ตองเขาพูดแบบเนี้ย เพราะว่าเขาอยากให้แม่ยอมรับในตัวตองไม่ใช่เถียงกันทุกเรื่องแบบเนี้ย
แม่ ก็อยากให้เขาเข้ากับแม่ได้นะ แต่แม่รู้สึกว่าเขาชอบลบวิธีของแม่ทิ้งหมดเลยอะ
ก็ยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแม่แต่ว่าแก่นของครอบครัวเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับเราแค่เปลี่ยนวิธี ไม่ได้ทิ้งคุณค่าที่แม่เชื่อนี่ครับ
แล้วถ้าแม่ลองปรับอะ เขาจะเชื่อแม่บ้างไหมอะ
ตองเนี่ย รักและเคารพแม่มากนะครับ แต่ว่าตองเนี่ยเขาแค่อยากให้แม่เห็น ว่าตองก็ดูแลผมได้ดีในแบบของตอง
งั้นแม่จะลองลดคำพูดแรงๆลงดูนะ
ขอบคุณมากนะครับแม่ ผมก็จะบอกให้ตองเนี่ย ฟังแม่ให้มากขึ้นเหมือนกัน เราเจอกันคนละครึ่งทางนะครับแม่
เจอกันครึ่งทาง มันฟังดูง่ายนะ แต่มันทำยากนะ
แม่ครับแต่มันก็ดีกว่าเจอกันในสนามรบนะครับ
ก็จริง วันนี้นะ ตองก็ลองใส่น้ำปลาให้มันน้อยๆลงหน่อยนะ เดี๋ยวแม่จะลองกินดู
จริงเหรอคะ
อ้าวก็จะได้รู้ไงถ้าแม่อร่อยอ่ะก็จะได้รู้กันไปเลย
ขอบคุณนะคะแม่ งั้นตองจะปรับให้มันกลางๆมากที่สุด ทุกคนจะได้ถูกปาก
ดี
โอ้โห นี่ผมตื่นมาผิดบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย วันนี้แม่กับตองพูดจากันดีมากเลยอะ
อ๋อ ฉันก็ไม่อยากเถียงกันไปทุกวันนะเดี๋ยวฉันแก่เร็ว
ตองก็เหมือนกันละค่ะ อะไรที่เราปรับได้ เราก็ปรับดีกว่านะคะ
จริง
ดีแล้วครับ บ้านก็จะได้มีแต่ความสุขด้วย <laughs> ทุกคนครับ ถ้าในบ้านของทุกคนเนี่ย มีแม่ผัวลูกสะใภ้ที่เข้าใจกันแบบนี้บ้านจะมีแต่รอยยิ้ม ทุกคนว่าจริงไหมครับ
มาเลย มาช่วยทำเลยยืนนิ่งทำไมเรา
โอ้ได้ครับ มา
ครอบครัวที่รู้จักปรับเข้าหากัน มันจะทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้น